วันนี้ไม่ได้มารีวิวรถรุ่นใหม่นะครับ แต่อันนี้มารีวิวรถรุ่นใหม่ใหม่ เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย สองประตู หนึ่งที่นั่ง หนึ่งซันรูฟ เราอาจจะเห็นช่วงนี้เรามีรถไฟฟ้ากันเยอะ แล้วก็แบตเตอรี่เราไปเกี่ยวข้องอะไรบ้าง แต่จริงๆเนี่ยแบตเตอรี่ของเราเนี่ยครับ ตัวไซส์ที่มันเล็กๆ ยี่สิบเอ็ด แอมป์เนี่ยก็ support ให้กับรถไฟฟ้าที่วิ่งในมหาลัย รถประมาณนี้เนี่ยเขาจะไม่มีทะเบียน วิ่งออกด้านนอกไม่ได้ไม่เหมือนรถไฟฟ้าที่อยู่ในท้องตลาดนะครับ อันนี้ทางอาจารย์มหาลัยเนี่ยเขาไว้ใช้เพื่อตรวจตาความเรียบร้อยในมหาวิทยาลัย แบตที่อยู่ด้านหลังต่ออนุกรมกันทั้งหมด ห้า ลูกใช้ไฟทั้งหมด หกสิบ โวลต์นะครับ ซึ่งแบตเก่าเนี่ย ทางอาจารย์เนี่ยเขาใช้อยู่มาตั้งแต่ปีตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วไฟเนี่ยเพิ่งมาหมดลองนับดูครับ ห้า ปีแบตเราทนขนาดไหน
นี่เขาเรียกว่าอนุกรม
ครับอนุกรมเพิ่มโวลต์
อนุกรมเพิ่มโวลต์
แต่แต่ capacity เท่าเดิม
อ่าห้าขนานเพิ่มแอมป์
เพิ่ม แอมป์ เอา
อ่า
ใช่ครับ แบตอะ ข้อดี ถ้าจะให้ดีก็คือบางทีให้มันเหลือไม่ต้องเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอด
ครับ
ให้มันแบบมีอิเล็กตรอนวิ่ง ข้างในตัวแบตบ้าง
แต่ไม่จำเป็นต้องร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ไม่ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอด วันนี้ก็ เป็นอีกอีกหนึ่งงานนะครับที่ ไม่ง่ายไม่ยากแล้วก็สนุกด้วย นะครับก็ขอบคุณบรรดาอาจารย์ทุกท่านนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่รวมถึงสถานที่แห่งนี้ด้วยมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต นะครับอยู่ตรงลาดพร้าว หนึ่งร้อยเจ็ด ก็หวังว่าคันนี้จะได้ ใช้ไปยาวๆนะครับเพราะแบตเตอรี่เขามีอายุที่ยืนยาวหลังจากแบตเก่าเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ตอนนี้ก็ สองพันยี่สิบสี่ นะครับลองคิดดูว่าอาจารย์เขา happy มากเราเองก็ happy ไปด้วยวันนี้มีแต่ความสุขยังไงเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ